ลุงใหญ่คือพ่อผมเองครับ ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ คือสเต็กพริกไทยดำครับ ถึงจะเป็นลุงเนี่ย แต่ว่ายังไงลุงก็ยังดูทันสมัยครับ
นัทคือใคร
เอ้ยเหนื่อย อ้าวว่าไงครับ
พี่มาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
อ้าวแล้วน้องเข้ามาพบใครครับ
อ๋อผมมาหาพี่นัทครับ
ผมนี่แหละครับพี่นัท ผมนัทนะครับ เป็นผู้บริหารของแบรนด์สเต็กลุงใหญ่ครับ ลุงใหญ่ ลุงใหญ่คือใคร ลุงใหญ่คือพ่อผมเองครับ ลุงใหญ่เป็นนักบินครับ แล้วก็นักบินเนี่ยก็บินไปหลายประเทศเนาะ ก็อยากให้คนไทยได้ทานสเต็กกันครับ ก็เลยมานั่งคิดกันว่าเอาสเต็กเนี่ยเอามาให้คนไทยได้ทานเนี่ยในราคาที่แบบเข้าถึงได้ ก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นสเต็กลุงใหญ่ครับ ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ ถือว่าประสบการณ์เยอะอยู่ คือสเต็กพริกไทยดำครับ เพราะว่าสูตรเนี้ยต้องบอกบอกว่าเราเป็นสเต็กพริกไทยดำริมทางเจ้าแรกที่อยู่ริมทางนะครับ ที่หมักรสชาติเข้มข้นแบบนี้นะครับ ซอสพริกไทยดำที่เป็นสูตรต้นตำรับของเรานะต้องเรียกได้ว่าเป็นสูตรตำนานเลย แล้วก็ซอสอื่นๆเนี่ยเรามีหลากหลายมากมากกว่าสิบซอสครับ เพราะฉะนั้นสเต็กต้องทานกับซอสครับ สองอันนี้ครับเป็นจุดเด่นของสินค้าเราเลยครับ อร่อยมากครับ ความตั้งใจครั้งแรกเนี่ยเราอยากให้คนไทยได้ทานสเต็กกันในราคาที่เข้าถึงได้ อยากให้มองลุงใหญ่ในลักษณะที่ว่าใจดีนะครับ ถึงจะเป็นลุงเนี่ยแต่ว่ายังไงลุงก็ยังดูทันสมัยครับ อยากเจอนัทก็มาที่ลุงใหญ่ได้นะครับ มาพบกับสเต็กพริกไทยดำอร่อยอร่อยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงพบกันครับ เอ๊ะ ตกลงนัทคือใคร ตกลงเราคือใครวะ ไปกันใหญ่แล้ว